นี่ค่ะทุกคน คนงามบอกว่าไม่สบาย บอกว่าไม่สบายเมื่อวาน แต่วันนี้จะพากันไปแห่ต้นบ้านฮนเม่น โอ้ย จักสิว่าจั่งใด จะเอาไข้หวัดไปติดกันเป็นแถวบ่เนาะ สาวๆ เจ้านี่ ทำไมคึกกันจัง ทำไมไปแต่งานบอกงานบุญแท้ เดี๋ยวก็ไปผาหนอง เดี๋ยวก็ไปบ้านโน่นบ้านนี่ บ่นว่าบ่สำบาย ผลสุดท้ายก็ไปเจอคนอื่นอยู่ดี แล้วมันมีประโยชน์ไหมเนี่ย ที่ไปนอนพักเมื่อวานเนี่ย ส่วนป้ายุกก็ โอ้โห แต่งหน้านี่สวยมากค่ะ สวยๆ สาวๆ แต่ละคนสวยคนละแบบนะคะ แต่กลัวดำกันมากเลย ดูจากสภาพใส่เสื้อแขนยาวแต่ละคน ส่วนอันนี้ก็คือขี่รถไปแล้วนะทุกคน ไปบ้านฮนเม่น ก็อยู่แถวๆ บ้านหนูแหละ แม่หนูบอกว่าไม่สบาย ดู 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 บ่นให้หนูฟังนะเมื่อวานว่าไม่สบาย แต่วันนี้ดูไปตากแดดแบบนี้อีกแล้ว แล้วดูเสื้อเขานี่กลัวดำมากเลย แขนยาวด้วย จะเป็นลมก่อนจะถึงไหมล่ะเนี่ย เฮ้ย ก็ทำไงได้เนาะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงสงกรานต์แล้ว เขาก็จะแห่บุญกันแทบจะทุกบ้านเลยมั้งทุกคน เพราะรู้สึกว่าเขาไม่ให้ทำบุญมานี่ 2 หรือ 3 ปี เราก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็ช่วงโควิดอะเขาไม่ให้จัดงานไง แต่พอโควิดมันเริ่มดีขึ้นใช่ปะ เขาก็จัดงานกันแบบหน่ำเลยทุกคน มีทุกบ้านก็จัดทุกบ้าน โอ้โห เหนื่อยใจแทน เขาไม่กลัวโควิดกันหรือไงวะเนี่ย ที่บ้านเนี่ย น่าอิจฉาจัง แต่แล้วก็ให้ถ่ายหลานดูนะคะ <laughs> ดูเหมือนจะง่วงนอน ส่วนวันนี้เสียงหนูก็มาไม่เต็มที่ทุกคน เหมือนเสียงมันขาดๆ หายๆ เนาะ ส่วนน้าสาวหนูก็เอาค่ะทุกคน มีไม้เซลฟี่เต็มที่ไปเลยค่ะ ส่วนนี่ก็ถึงเวลาแห่แล้วนะคะทุกคน แห่รอบวัดนะคะ ตอนนี้ก็มีคนเยอะมาก ไม่รู้ว่ามาบ้านไหนบ้านไหนบ้างเนาะ มาทำบุญกัน วัดเนี้ยพ่อหนูอยู่ด้วยนะคะทุกคน พ่อหนูเลิกกับแม่หนูไปแล้ว แล้วพ่อหนูก็ไปบวชนะคะ ก็มาอยู่วัดนี้แหละค่ะ แต่ร่างกายพ่อหนูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ท่านปวดขาปวดเข่าบ่อย รักษายังไงก็รักษาไม่หายเนาะ รักษามาหลายปีแล้วก็ไม่หาย แถมท่านก็เริ่มแก่ชราแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้าน ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากก็จะโทรคุยหรือไม่ก็แชทเฟซกันนะคะ ก็เลยอยู่แต่กรุงเทพอะ มันก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ รวมๆ แล้วก็เกือบ 4 ปีกว่าแล้วมั้งที่หนูไม่ได้กลับอะ กลับไปล่าสุดก็คือ 4 ปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่หนูก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้าน ก็มาทำแจ่วกินมะม่วงนะคะทุกคน เมื่อวานยังบอกว่าน้องหนูถอกท้องอยู่เลย แต่ทำไมวันนี้แม่หนูจะมากินมะม่วงอีกแล้วเนี่ย ดูอากาศก็ร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวดูเขาไปหยิบมะม่วงสอมาแล้วทุกคน สรุปมันจะอยู่จนถึงสุกไหมเนี่ย มะม่วงสอเนี่ย หนูว่าไม่น่าจะถึง <laughs> แม่หนูคงลงมากินหมดนะคะทุกคน เออ หนูว่าจะถามว่าสรุปพี่หนูเนี่ยจะขึ้นมาเดือนไหนเนี่ย น้องสาวหนูขึ้นมาแล้ว แต่ส่วนพี่หนูนี่บัตรยังไม่เสร็จอีกเหรอ ใช้เวลาตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีกนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ใช้บัตรเวลานานมากอะ 3 เดือนกว่าแล้วมั้ง เออ ใช้เวลานานจริงๆ แต่น่าอิจฉานะ มะม่วงสอปีนี้ดูท่าทางจะเยอะนะ เพราะหนูเห็นแม่หนูเอามากินหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่หมดสักทีนะทุกคน เออ ดูดิ ดูลูกมันเริ่มเทิ่มเลย เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก อยากกินมะม่วงสอบ้านเรานะ มะม่วงสอบ้านเรา ดู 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 ห้อยเป็นต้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 นเนี่ย <laughs> เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายอะ มะม่วงสออร่อยนะ อร่อยมากๆอะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มาเม้าท์มอย แม่หนูบ่นว่าไม่สบาย แต่ผลสุดท้ายก็ไปงานวัดงานบุญเฉยเลย เหนื่อยใจคนแก่ พูดไม่ฟัง พอป่วยแล้วก็มาบ่นออดๆแอดๆให้เราฟัง และเราจะช่วยอะไรได้ เราก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคน <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะ ถ้ามันมีคลิปอะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย